ความรู้สึกที่แท้จริงของเขาเนี่ยจริงๆแล้วเขาอยากกลับมาหาคุณนะคะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย จริงๆแล้วเขาส่องคุณอยู่นะ เขาแอบส่อง แอบติดตาม แอบอยากรู้เรื่องของคุณ หรืออาจจะถามไถ่เรื่องคุณกับคนอื่นๆก็แล้วแต่นะ ดูจากพลังงานตรงนี้เหมือนเขายังทบทวนความรู้สึกของตัวเองไปมาอยู่เลยอะค่ะ เนาะ ถึงแม้ว่าบางครั้งบางทีเขาจะดูนิ่งบ้าง จะดูเฉยบ้าง จะดูเหมือนกับว่าเราต่างคนต่างอยู่กันไปเหมือนไม่สนใจใยดีอะไรต่างๆกันก็แล้วแต่ แต่จริงๆแล้วลึกๆในใจนะ ความรู้สึกที่แท้จริงของเขาคือเขาอยากกลับมาหาคุณค่ะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้ต้องบอกเลยลึกๆและความรู้สึกที่แท้จริงคืออยากกลับมาหาคุณ และเขามีการส่องคุณหรืออาจอาจจะแอบดูคุณ แอบไถ่ถาม แอบอยากรู้เรื่องชีวิตของคุณในปัจจุบันด้วย เพราะนั้นเนี่ยดูจากพลังงานตรงนี้ที่ความรู้สึกที่แท้จริงคืออยากกลับมาเลย ความรู้สึกที่แท้จริงคืออยากกลับมาหาคุณเลย อยากกลับมามีความสัมพันธ์กันเหมือนเดิมเลยนะ เออ ดูจากพลังงานตรงนี้นะ ถือจะนิ่งเฉยอะไรก็แล้วแต่ แต่มันเป็นการนิ่งเฉย เพื่อทบทวนตัวเองมากกว่า เออ เพื่อสำรวจตัวเอง เพื่อทบทวนตัวเอง หรือเพื่อที่จะคุยกับตัวเองให้รู้เรื่องน่ะ ว่าจริงๆแล้วความรู้สึกที่แท้จริงของเขาคืออะไร ดูเหมือนเขายังสับสนอยู่มาก แต่ลึกๆในใจเนี่ย ไอ้ความรู้สึกที่มันสับสนอยู่ข้างในเนี่ย มันคือความสับสนเพราะเขาอยากจะกลับมาหาคน เพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยความรู้สึกที่แท้จริงของเขา คือเขาอยากกลับมาหาคุณค่ะ อืม ใครแล้วครับนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยค่ะ